ตัวอย่างการทำนายไพ่ การเรียงไพ่ แบบ ติเตเนียน ติเตเนียนดรีม ติเตเนียนดรีม สมมุติว่าคุณฝันเห็นอะไรแปลกๆ สมมุติว่าคุณฝันเห็นอะไรแปลกๆ แล้วคุณอยากรู้ว่าไอ้ที่ฝันเห็นเนี่ยมันแปลว่าอะไร อย่างเอ๋เนี่ย เอ๋ฝันเห็น เอ๋ฝันเห็นพราหมณ์หมอดู เอ๋ฝันเห็นพราหมณ์หมอดูชาวอินเดีย เราอยากรู้ว่าเนี่ย เออ ที่เราฝันเนี่ยแปลว่าอะไร เราก็เรียงไพ่แบบติเตเนียนดรีมค่ะ นี่ใบที่หนึ่ง ตัวเราค่ะ อนาคต ตัวเรา อนาคต อนาคต สิ่งซ่อนเร้น สิ่งซ่อนเร้นที่ทำให้เราฝันแปลกๆ อิทธิพลซ่อนเร้น อนาคต ตัวเราค่ะ ได้เงินตั้งหกพันเนี่ย มีเกณฑ์ถูกหวย อันเนี้ยจับเสือมือเปล่า เอาแหจับปลาไปจับ เอาแหจับปลาไปจับปลาในแม่น้ำ พอเหวี่ยงแหลงไปเนี่ย พอเหวี่ยงแหลงไปนะ ก็ได้ถุงเหรียญทอง เอาแหเหวี่ยงลงไปในน้ำ แล้วก็ได้ถุงเหรียญทอง หกพันเหรียญ เพราะนี่คือไพ่เซอร์ไพรส์ ตัวเราอนาคต อิทธิพลแฝงเร้น เด็ก นกยูง ข่าวสาร นกยูงเนี่ยเป็นพาหนะนะ เป็นสัตว์พานกยูงเนี่ยเป็นพาหนะ เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ของ พระสุรสวดี พระขันธกุมาร พระกฤษณะ นกยูงเนี่ยจะเป็นจะเป็นสัตว์สัญลักษณ์ จะเป็นสัญลักษณ์ของพระกฤษณะก็ได้ พระแม่ พระแม่สุรสวดี พระแม่สุรสวดีเนี่ยจะมีสัตว์สัญลักษณ์เป็นหงส์ขาวกับนกยูง พระขันธกุมารจะมีสัตว์สัญลักษณ์เป็นไก่ เป็นไก่แล้วก็นกยูง พระกฤษณะจะมีสัญลักษณ์จะมีสัตว์สัญลักษณ์ เป็นวัว และนกยูง อำนาจของความฝันที่เกิดขึ้นนี้ เป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อำนาจที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารกับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่สุรัสวดีต้องการจะสื่อสารกับเรา กุมารทองรักยม กุมารทองรักยม พระแม่ต้องการสื่อสาร ตัวเรามีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์จะป่วย มีดวงจะได้ไปงานแต่ง มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล มีดวงที่จะได้เจอนี่ก็คือการเดินทาง มีดวงที่จะได้เดินทางไกล ได้ไปงานแต่ง มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย นี่คือตัวอย่างการทำนายไพ่ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว แบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มาค่ะ